ดินแดนแห่งร่องรอยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม ขอต้อนรับสู่เทศบาลตำบลเวียงตาล จากประวัติและความเป็นมา ตำบลเวียงตาลในอดีต เคยเป็นเมืองที่พญาเบิก หรือเจ้าเมืองเขลางนคร สะสมไพร่พลไว้เพื่อความมั่นคงของเมือง จึงได้สร้างเมืองต้านขึ้นในพื้นที่บริเวณหนึ่งในเขตอำเภอห้างฉัตร ใกล้ทิวเขาสูงใหญ่ เมืองนั้นมีนามว่าเวียงต้าน ซึ่งพญาเบิกหรือเจ้าพ่อขุนตาล เป็นเจ้าเมืองเวียงต้าน เป็นราชบุตรของพญายีบา เจ้านครหริปุญชัย ในราชวงศ์จามเทวี เป็นยอดนักรบที่มีความคงกระพันชาตรี และมีกุศโลบายในการวางแผนการรบอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการเทิดทูนพญาเบิก หรือเจ้าพ่อขุนตาล ที่เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญที่เคารพนับถือของชาวอำเภอห้างฉัตร จึงได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์เจ้าพ่อขุนตาล เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 และได้กำหนดให้มีการจัดพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์เจ้าพ่อขุนตาล ในวันที่ 12 พฤษภาคมของทุกปี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สภาพทั่วไป ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ตำบลเวียงตาล ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอห้างฉัตร สภาพภูมิประเทศเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาสลับซับซ้อน และมีที่ราบอยู่ระหว่างหุบเขา อาณาเขตพื้นที่ประมาณ 107.186 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 66,991 ไร่ 1 งาน ลักษณะทางการปกครอง ได้รับการจัดตั้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงตาล เป็นเทศบาลตำบลเวียงตาลเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้าน ประชากรรวมทั้งสิ้น 8,505 คน 3,497 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รองลงมาได้แก่รับจ้างและค้าขาย สภาพทางเศรษฐกิจ ตำบลเวียงตาลมีหน่วยธุรกิจทั้งขนาดกลางและขนาดย่อม มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์เจ้าพ่อขุนตาล พญาเบิก ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ตลาดทุ่งเกวียน ตลาดต้นเงินนครลำปาง สวนป่าทุ่งเกวียน น้ำตกแม่ลอง สภาพทางสังคม สถาบันการศึกษาในพื้นที่ประกอบไปด้วย โรงเรียนระดับประถมศึกษา 2 แห่ง โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา 1 แห่ง สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลตำบลเวียงตาลจำนวน 5 แห่ง แบ่งเป็น โรงเรียนเทศบาลเวียงตาล 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน 4 แห่ง แบ่งส่วนราชการภายในเทศบาลตำบลออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ สำนักปลัด กองคลัง กองการศึกษา และกองช่าง วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลเวียงตาล เวียงตาลน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจมั่นคง สิ่งแวดล้อมยั่งยืน หมายถึง เทศบาลตำบลเวียงตาล พัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองน่าอยู่ สถานที่น่าท่องเที่ยว ครอบครัวมีความอบอุ่นและสงบสุข ชุมชนมีความเข้มแข็ง เศรษฐกิจชุมชน พึ่งตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการที่ดี โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ศูนย์อปพร.เทศบาลตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ยินดีต้อนรับ ข้อมูลทั่วไป ด้วยสภาพทั่วไปของตำบลเวียงตาล ประมาณ 2 ใน 3 เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีป่าสงวนแห่งชาติคือป่าดอยขุนตาล และป่าแม่ยาว โดยมีแหล่งน้ำที่สำคัญของอำเภอห้างฉัตรได้แก่ ลำน้ำแม่ตาล ซึ่งจากภูมิประเทศดังกล่าว เป็นปัจจัยที่ให้เกิดภัยพิบัติในทุกฤดู อันได้แก่ ฤดูร้อนประสบปัญหาภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค การเกษตรกรรม อัคคีภัย หมอกควันและไฟป่า ฤดูฝนประสบปัญหาอุทกภัย ดินถล่มและวาตภัย ฤดูหนาวประสบปัญหาภัยหนาว เป็นต้น ดังนั้นจึงได้กำหนดปฏิทินสาธารณภัยในพื้นที่เพื่อให้เกิดการป้องกัน ลดผลกระทบต่อภัยพิบัติ และการเตรียมพร้อมเมื่อมีสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอันตรายและลดการสูญเสียได้มากที่สุด โดยใช้หลักการจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยชุมชนร่วมกันวิเคราะห์ภัยทุกประเภท เพื่อประเมินความล่อแหลม และประเมินความเป็นไปได้ที่จะเกิดภัย หรือผลกระทบที่จะเกิดต่อทรัพย์สิน สภาพความเป็นอยู่ และสิ่งแวดล้อมของชุมชน โดยคัดเลือกจากประชาชนผู้มีจิตอาสา ให้ความรู้ในการป้องกัน แจ้งเตือน ปฏิบัติการ ระงับภัย ให้มีการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะผู้ประสบสาธารณภัยที่บาดเจ็บ มีการส่งต่อและปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธี โดยในปัจจุบัน มีอปพร.ทั้งสิ้น 293 นาย แบ่งเป็นชาย 244 นาย และหญิง 49 นาย ทั้งนี้ ศูนย์อปพรเทศบาลตำบลเวียงตาลได้จัดให้มีการอบรมทบทวนอปพรเป็นประจำทุกปี โดยในปีงบประมาณ 2565 นี้ ได้ดำเนินการฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประจำปีงบประมาณ 2565 ขึ้น เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ กรณีเกิดเหตุสาธารณภัยในพื้นที่ แก่สมาชิกอปพร ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ให้มีความพร้อมในการออกปฏิบัติงานกรณีเกิดภัย โดยการดำเนินการในครั้งนี้ ได้รับงบประมาณดำเนินการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเวียงตาล เกียรติประวัติผลงานที่ประจักษ์ ได้รับรางวัล ศูนย์อปพรดีเด่นประเภท องค์การบริหารส่วนตำบลประจำปี พ.ศ. 2554 และ พ.ศ. 2558 เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉิน นายกฤษณะ ผู้กอง ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติทางการแพทย์ฉุกเฉิน ประเภทสรรเสริญชั้นที่ 5 ในการประชุมการแพทย์ฉุกเฉินระดับชาติ ประจำปี พ.ศ. 2556 เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉิน นายทัศพล ปินใจ ได้รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติทางการแพทย์ฉุกเฉิน ประเภทสรรเสริญชั้น 5 ในการประชุมการแพทย์ฉุกเฉินระดับชาติ ประจำปี 2560 หน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน EMS Rally ประจำปี พ.ศ. 2558 และเป็นตัวแทนในการแข่งขันในระดับประเทศอีกด้วย หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลเวียงตาลได้รับรางวัลหน่วยปฏิบัติการดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2559 นายกฤษณะ ปู่กอง อปพรเทศบาลตำบลเวียงตาลได้รับรางวัลอาสาสมัครป้องกันภัยดีเด่นประจำปี 2559
ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมา เป็นสุขเถิดปวงประชาจากลาวอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชา